ตลาดแตก deepal S07 รุ่นใหม่ปี 2026 ถูกลง 300,000 ชาร์จเร็วขึ้นสูงสุดเกือบ 3 เท่า เป็นไงไปดูกัน ภายนอกปรับใหม่เหมือนเล่นเกมจับผิด ชิ้นนี้ใหม่ ล้อ 20 นิ้วลายใหม่ ชายข้างประตูดีไซน์ใหม่ มีสีเดียวกับตัวรถมากขึ้น ก่อนหน้านี้เป็นสีดำนะ ท้ายรถด้านล่างดีไซน์ใหม่นิดนึง ที่เด็ดคือขุมพลังกับแบตเตอรี่นะครับ คันนี้เองเนี่ยมอเตอร์ขับหลังเหมือนเดิมนะครับกระจายน้ำหนักหน้าหลังแบบ 50-50 แรงสุด 258 ม้า 320 นิวตันเมตร แบตเตอรี่รอบนี้ครับ LFP ใหญ่ขึ้นนิดนึง เป็นขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวครับ DC ชาร์จรองรับสูงสุดทั้งมีระดับ 3C 163 กิโลวัตต์นะครับ เขาบอกว่าชาร์จแบต 30-80%เนี่ยในเวลาเพียง 15 นาที จากเดิมใช้เวลาถึง 35 นาทีนะครับ ภายในที่เด็ดไฮไลท์เหมือนเดิมครับ จอกลางแบบทานตะวันหันซ้ายหันขวาได้ จอขนาดใหญ่ครับ 15.6 นิ้ว จอมาตรวัดไม่มีเหมือนเดิมครับ เป็นจอ Head Up Display อยู่ที่ตรงนี้ครับ ภายในสีดำส้มตัดแบบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับสีตัวรถภายนอกนะ เบาะเนี่ยหนานุ่มเนียนๆเนี่ยแบบนี้เลย ลายบนเบาะเนี่ยเขาทำมาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม มือจับประตูแบบซ่อน กระจกประตูแบบ frameless นี่กระจกเนี่ยหนาๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ดูข้างหลังครับที่นั่งหูยกว้างๆแบบนี้ครับ ฐานล้อเนี่ยยาวกว่า Fortuner ถึง 15 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับช่องแอร์หลังเนี่ยให้มาด้วย แต่ไงเนี่ยเป็นช่องแอร์เดียวนะครับ มีปุ่มเนี่ยเปิดม่านได้ เพราะว่าหลังคาคันนี้ครับเป็นม่านเนี่ยเปิดด้วยไฟฟ้าเนี่ยแบบนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนกันไปเลยนะครับ ที่เด็ดอยู่ที่ราคาครับ พิเศษช่วงนี้ 199,000 บาท ถูกลงกว่าโฉมก่อนเนี่ย300,000 บาทนะครับ รับประกัน 8 ปี 160,000 กิโลเมตร คุณผู้ชมคิดเห็นไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย